สวัสดีครับ วันนี้มาดู วันที่ 27 ของ CVC นะครับ ก็เป็นวันที่ ป้อมปราการ Ancient Temple อันสุดท้ายเปิด แล้วก็เราก็ยึดไปแล้ว นี่ 59 นาที ดูจำนวนคนมาตีเยอะมาก ถ้า 1 นาทีสุดท้ายเนี่ยไม่โดนตีไปเนี่ย ก็จะได้อันนี้มานะครับ ทั้ง 43 ก็จะได้รางวัลอันนี้ ช้าพอสมควร รางวัลที่จะได้นะครับ ก็คือพวกนี้ เหลืออีก 50 วินาที ดูซิว่าจะได้ไหม ซึ่ง อันเนี้ย มันระดม มัน reinforce ได้ถึง 6 ล้านคน เพราะฉะนั้นเนี่ย มันจะมาตียากมาก แต่ว่าการที่มาตียากมากเนี่ย ทหารมันจะลดลงไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวดูว่าตอนนี้เหลือกี่คน เพราะว่าบางที มันก็ไม่ถึง 3 ล้านคนอย่างเงี้ย ก็รู้สึกน่าเป็นห่วงละ แล้วก็พอโดนตีเรื่อยๆอย่างนี้ก็ยิ่งน่ากลัวเข้าไปใหญ่ 20 วินาทีสุดท้ายดูจำนวนคนที่มาตีเยอะมากนะครับ ทุกคนแบบเป็นไม่รอระดมแล้ว เป็นตีเดียวๆเลย อยากเข้าดาวแต่อยากดูจำนวนทหาร แต่ว่าดูไม่ได้สักที โอเค ตีได้แล้วนะครับ ของเป็น ของอัน13แล้ว เดี๋ยวพวกนี้ก็จะหายไปนะครับ ก็ความจริงเนี่ย อันนี้มันได้ไป13แล้ว เพราะว่า รอบๆเนี่ย ถ้าไม่นับไอ้มังกรที่เปิดขึ้นมาหลอกคนเนี่ย ส่วนใหญ่เป็น13หมดเลย ดูยังไงเป็น13 ก็คือ ไอ้สีฟ้าๆเนี่ยเป็น C13 สีเดียวกับที่ผมอยู่นะครับ แต่ถ้าเป็นสีแดงๆเนี่ยก็คือ C ของศัตรู แน่นอนว่าทุกคนกางมุ้งก่อน เพราะว่าคนที่กางมุ้งอ่ะจะเป็นคนที่ เตรียมระดมเข้าไปตีนะครับ และส่วนที่ไม่กางมุ้งอ่ะคือคนที่ตีบ้านใช่ไหม เขาก็จะส่งมาจาก ประตูใกล้เคียง ซึ่งคือ ตอนนี้ มันเป็นสีใหม่ๆอย่างนี้ มันจะดูง่ายขึ้น เพราะว่าตอนนี้ 42 อยู่อย่างนี้ บ้านเขาก็จะอยู่ตรงแถวนี้นะครับ แล้วก็ ส่งคนมาตรงนี้เพื่อมาตี เหมือนกัน 43 เนี่ย บ้านทุกคนส่วนใหญ่ก็จะอยู่ใน safe zone นะครับ ไหนๆมาถึงหน้านี้แล้ว อันนี้เป็นอัปเดตใหม่ที่มันสร้างขึ้นมานะครับ ว่าตอนนี้ แผนที่ตรงไหนมันจะเป็นแผนที่ safe บ้าง แผนที่ safe คืออะไร แผนที่ safe คือไม่มีใครเข้ามาได้ ต้องเป็นสี่เหลี่ยมอย่างนี้ นี่อันนี้ก็เป็นสี่เหลี่ยมอย่างนี้ ก็คือประตูทั้ง 3 อันเนี่ยยึดโดย C เดียวกัน 3-4 อัน แปลว่าคนอื่นเข้ามาไม่ได้นะครับ อย่างเช่นเมื่อวานเนี่ย อันนี้ก็ 14 ก็เป็นเหมือนกัน เมื่อวานเนี่ย พื้นที่ตรงเนี้ย ของ 43 เนี่ยโดน 44 ตีไปทำให้คนที่บ้านอยู่แถวเนี้ยโดนตีหมดเลยนะครับ ทั้งฟาร์มทั้งบ้านไฟไหม้กันเยอะไปหมดเลย อันนี้ 46 ไม่เป็นนะครับ 19 เป็นไหมก็ไม่เป็นนะครับ 10 10 10 อันนี้เป็นนี่ safe นะครับ 11 ก็ safe แต่ 43 เนี่ยเขาได้พื้นที่ safe zone ตรงนี้ใหม่ เพราะฉะนั้นก็เลยปล่อยตรงนี้ไป แล้วก็ให้คนที่อยู่ตรงนี้ย้ายมาตรงนี้แทน เพราะว่าอยากให้ทุกคนเนี่ย มา standby ตรงนี้เพื่อรอ reinforce ซึ่งก็ทำถูกต้องนะครับ เพราะว่า ทุกคนก็ มาเติมกันทันพอดี แล้วก็ทำให้ 43 เนี่ยชนะ ไอ้ นี่ เป็นการยึดครั้งแรกของ Ancient Temple นะครับ วิหารโบราณ วิหารวัดโบราณ ก็ยินดีด้วยกับ 43 นะครับ มังกรพวกนี้เดี๋ยวก็คงไล่ตีกันมั้ง เพราะว่า ไหนๆก็แกะเปิดมาแล้ว เปิดไว้หลอกคนนะครับ พอเปิดปุ๊บเนี่ยมันจะดูงงๆมากเลย ก็ ลองไปพิมพ์กันว่า Good job นะครับ ทุกคนเก่งมากเลย ตีมังกรกันเถอะ ยิ้มหน่อยนึง แต่ว่าอันนี้ถือว่า ง่ายมากนะครับ เพราะว่า มันเปิด 8 โมงใช่ไหม 0.00 UTC 1 ชั่วโมง 5 นาทีปุ๊บยึดได้เลย แปลว่าไม่มีการมาแย่งนะครับ ก็ถือว่า ม้วนเดียวจบ แล้วอันนี้ก็จะ under protection จนถึงวันสุดท้ายละ ตอนนี้ สิ่งที่น่าเป็นห่วงก็คือพวก safe zone ที่เมื่อกี้โชว์ไปอ่ะ มันจะประตูมันยังมีเปิดอยู่ ประตูไหนที่ยังพอเปิดอยู่บ้าง ก็น่าจะเป็นประตู 5 ประตูเดียวนะครับ ที่จะสามารถเปิดได้ เพราะฉะนั้น ช้ามากเลย ประตู 5 ที่ยังพอเปิดได้นะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ถ้าเรายังอยากจะฆ่ากันอยู่ก็น่าจะ มาตีกันที่ประตู 5 นะครับ ก็เดี๋ยวรอดูว่า คือตอนนี้มันไม่มีรางวัลอะไรให้ตีอีกแล้วยกเว้นการเพิ่มจำนวนค่าแล้วก็การสู้กันเพื่อ ความสะใจของแต่ละคนนะครับ แล้วก็ โซนก็ที่จะไปตีก็คือตีฟาร์มนะครับ เนี่ยเราก็คือเราไปตีฟาร์มคนอื่นเขา ก็ อ่ะเดี๋ยว จะทำอีกคลิปหนึ่งที่อธิบายว่าการทำคะแนนช่วงสุดท้ายสุดเนี่ยถ้าคะแนนยังไม่ถึง1ล้านเนี่ยต้องทำยังไง มีวิธีง่ายๆที่ อาจจะ ทำกันตั้งแต่แรกแล้วแต่ว่า บางคนก็ไม่ได้ทำไว้นะครับ ก็เดี๋ยวจะทำโชว์ให้ดูนะครับ ไว้รอดูกันคลิปต่อไปนะครับขอบคุณครับ